เป็นมังสวิรัติวันนี้มีสลัด สลัด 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 มันฝรั่ง สลัด เป็นมังสวิรัติอาหารมังสวิรัติวันเนี้ย มังสวิรัติ แกะแล้วก็ใส่เตาอบ เป็นมันต้ม แล้วก็ขนมปังต่างๆ จ้า ปังต่างๆ นี่ นม มังสวิรัติ อันนี้มันเป็นลูกโปรกนา โปรกนะ เป็นแครอท แครอททำด้วยแครอท